อ่าได้ของมาแล้วครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมดานิสนะ วันนี้ผมก็จะมาทำการ รีวิวเจ้าตัวนี้นะ ก็จะเป็นของข้างในที่ ผมสั่งมาเพราะว่า ในความที่โน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ย จากที่ผมลองเล่นมาเนี่ย เปิด Windows ช้ามากเลยนะครับ คือเปิดเปิดประมาณหนึ่งนาทีถึงสองนาที เพราะตัวนี้มันใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับ และผมก็ซื้อ SSD มาเป็น SSD m.two SATA นะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาทครับ ถามว่าทำไมถูกจังก็ซื้อมือสองเหรอเปล่าครับ นี่เป็นมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ แต่เป็นซื้อผมซื้อด้วย TikTok นะ นี่ ด้วยความที่ TikTok มันลดราคาให้สำหรับผู้เล่น ไม่ใช่ผู้เล่นดิสำหรับผู้ซื้อที่ต้องที่แบบ ใหม่ๆนะ ก็ ผมก็ทำการ ซื้อมานะ ก็ของมาประมาณ หนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยนะครับ ผมสั่งไป นานใช้ได้นะกว่าจะได้ของมาเนี่ย เรามา ดูกันก่อนนะว่าเป็นยังไง อ่ะ ประมาณนี้เลย นี่ SSD m.two ครั้งแรกเลย <laughs> SSD m.two นี่นะเป็น m.two SATA นะ ก็ ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะ นี่ ก็ นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ ว่าข้างในจะเป็นไง ก็อย่างที่บอกนะ ผมก็ไม่ได้จะมาอัปเกรดเองนะ ผมก็ผมก็อัปเกรดเองแหละแต่ผมจะไม่ได้มาอัดคลิปนะ เพราะว่า มันยุ่งยากนะ แล้วผมคิดว่าถ้าผมอัดคลิปเนี่ย มันจะมีข้อผิดพลาดอย่างอื่นเกิดขึ้นได้นะ ผมว่าผมอาจจะประมาท นะ อ่า นี่ประมาณนี้เลย เป็น SSD m.two นะ SATA นะ อันนี้เลยขนาดเล็กมากนะ แต่ขนาดเล็กแบบนี้นะ ไวมากๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะมาทำการอัปเกรดนะ ผมก็จะทำการปิดเครื่องปิดอะไรก่อนนะ แล้วผมก็จะมาอัปเกรดเองนะ แต่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าเครื่องนี้เปิด เปิดช้าแค่ไหนนะ ช้ามากๆ ช้าโคตรๆ ช้าโคตรๆนะ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูกันเลยนะ เพราะว่าผมจะตั้งกล้องไว้แล้วผมจะดูกันนะว่า กว่าจะถึงหน้า Windows ใช้เวลากี่นาทีกันนะครับ ไป อ่าครับ ก็จะมีเสียงพัดลมนิดหน่อยนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปิดเลยนะ นี่เปิดเครื่อง อ่า Acer Nitro ห้า นะ รุ่นนี้ก็จะเป็น Ryzen ห้า นะ สองพัน สองพัน เท่าไหร่แล้วละ สองพันห้าร้อย ยู นะ แล้วก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ เอ็กซ์ ที่แรงกว่า จี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ธรรมดานะ แต่สู้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่า ก็ห่างกันนิดหน่อยนะ ก็เรียกว่าไม่ใช่สู้หน่อยไม่ได้ดิ อาจจะสูสีก็นะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสายแดงหมดเลยนะ ผมลองใช้สีแดงดูบ้างนะ นี่ ถามว่าเปิดไวอยู่ไหม ไวอยู่นะ ถ้าเราไม่ได้ไอ้นั้นมากนะ ไม่ได้ซีเรียสมากก็ถือว่าไว แต่ผมซีเรียสเรื่องนี้ครับ เพราะผมจะเล่นเกมด้วยนะ ผมไม่ได้มาทำการเล่นธรรมดานะ ผมก็เล่นแบบ advance นะ ก็ผมได้เครื่องนี้เมื่อไหร่ ผมก็จะเล่นทันทีเลยครับ เครื่องเก่าผมที่ผมใช้มานานตลอดสามปี ผมก็จะทิ้งมันไปให้ ให้ ให้คนอื่นเล่นนะ อ่า ก็หนึ่งนาทีกว่าๆนะ สำหรับการเปิด Windows นะ ก็ถือว่าช้ามากเลยนะ แต่สำหรับบางคนมันก็ไม่ได้ช้าอะไรมากนะ ถ้าเขาไม่ได้ซีเรียส แต่ผมซีไงเรื่องนี้ แต่ผมถอดอะไรออกก่อน นี่เห็นไหม พอผมก็สอย พอผมกำลังจะถอดไอ้เจ้าตัวนี่ตัวเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย ตัวนี้ มันก็ช้าอยู่เลยนะ อ่ะ ผมถอดออกแม่งเลยแล้วกันนะ นี่ หนึ่งนาทีสี่สิบวินะ Steam เพิ่งมา <laughs> Steam เพิ่งมา เดี๋ยวเราก็ดูกันอีกนะว่าจะเสร็จตอนไหนนะ อ่ะ ก็เอาประมาณนี้นะ สามนาทีกว่าๆนะ สำหรับเครื่องนี้กว่าจะพร้อมเล่นพร้อมอะไร อ่ะ ผมตีเลยมันยังไม่พร้อม ห้านาทีขึ้นไปนะ ห้านาที ห้านาทีนี่คือแบบพร้อมเล่นเลยนะ พร้อมเล่นเกม พร้อมเล่นทำโปรแกรมอะไรพวกนี้ แต่ก็นั่นแหละ ผมคิดว่า ฮาร์ดดิสก์ตัวเดียวเนี่ย มันไม่น่าไหว ต้องใช้ เอส เอส ดี นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรด เอส เอส ดี เลยนะครับ ก็นานนิดนึงนะ โอเคก็ไปก่อนนะ แต่มาอัปเกรดก่อน ก็แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมาใส่นี่เลย S S S D นี่อยู่ตรงนี้ หาตัวเสียบเจอสักที แต่ก็แกะโคตรนานเลย ก็ไม่บอกว่าแกะยังไงนะ เพราะว่า ผมไปหาใน YouTube มาแล้วแกะยากชิบหายเลย นี่เราก็ทำการใส่ไปเลยนะ นะ แบบ SATA อุ้ยเชี่ยตกไอ้สัสอย่านะ มา นี่เลยเป็น เอส เอส ดี ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Green นะ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะ แต่เราต้องขันน็อตออกก่อนนะ ขันน็อตจากตัวนี้ เห็นปะ ขันน็อตออกก่อน เดี๋ยวเราขันน็อตก่อนนะ อ้ายปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชม ดูนี่ครับ ผมจะเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนนี่คือผมจะใส่ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ใช่ปะแต่มึงดูนี่ มึงดูหัวน็อตนี่ หัวน็อตดีใช่ไหม <laughs> มึงดูดิ กูหาไปตั้งนานไม่ไม่มีสักอันหนึ่งดูไขควง ไขควง ไขควงแล้วหัวมึงดู มันเสียบด้วยกันไม่ได้ ไอ้เหี้ย มันเสียบด้วยกันไม่ได้ ไขมันตั้งนานมันเสียบด้วยกันไม่ได้ นี่กูต้องไป มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ใช่ไหมเนี่ย ไปนั่นท่านผู้ชมไปกันเลย มาถึงสักทีร้าน ดี ไอ วาย วะ เข้าไปกันดีกว่า ไปหาของ ไปหาของกัน ก็หลังจากที่เราทำการหาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็หาไปนะครับ หาไปเลย ก็ยังหาไม่เจอนะครับ มาเจออะไรเนี่ย ก็เป็น เป็นของน็อต เฮ้ย เราเห็นอะไรเนี่ย เห็นไหมนี่มีไขควง มีอะไรนะ เดี๋ยวเราหาก่อน นี่เราเจอแล้ว เป็นเจ้าตัวน็อต น็อตห้าสิบเอ็ดอันเลย ราคาก็สองร้อยสี่สิบเก้าบาท โอ้โห อย่างแพงเลย ได้เป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> แล้วก็ไปซื้อมานะนี่ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะ ก็จุกๆเลยครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพื่อไขน็อตตัวเดียว ไม่ใช่ครับ ซื้อมาเพื่อไขน็อตตัวเดียว แต่มันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ได้ใช้ยาวๆไปเลยนะ ตัวนี้ซื้อมาแล้วก็ใช้ยาวไปเลย จะได้ไม่ต้องใช้นี่อุปกรณ์นี่เห็นไหม โอ้ มั่วเละเทะตุ้มเป๊ะมาแล้ว เดี๋ยวผมไขน็อตแล้วก็ใส่ เอส ดี เลยนะ โอเค ขันน็อตได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้เลย เราจะใส่ทำการใส่เจ้าตัว เอส เอส ดี SATA สักทีนะ คือผมทำตั้งแต่ตอนเที่ยงนะ เพิ่งมาได้ ตอนเย็น จะบ้าตาย นี่ตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อื้อหือ สี่โมงครึ่งแล้ว จะห้าโมงแล้วด้วย คือ สองชั่วโมงตึมๆ ว่างั้น อ่านี่เลย นี่ก็จะเป็นเจ้าตัว เอส เอส ดี W Green นะ SATA นะ เอ็ม ดอท ทู นะ ก็สวยใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันเลยนะ เปลี่ยนข้างแป๊บ นี่ ใส่กันเลย นี่กับ Acer Nitro ห้า นะครับ แล้วเราก็จะมาทดสอบกันว่าการเปิด Windows การเปิดอะไรเนี่ยมันเร็วขึ้นป่ะ นะ มือสั่นหมดแล้วเนี่ย พักผ่อนยังไม่ได้พักผ่อนเลย เราก็ต้องใส่แบบนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ใส่ดีใส่มันดีๆกัน อ่า เราใส่แบบนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ดึงมาแล้วเราก็เอาน็อตมาไขนะ เอาน็อตมาแล้วไข น็อตนี่ระวังให้ดีนะครับ ถ้าหายนี่ก็คือชิบหายเลยนะครับ อันนี้พูดจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นเลย ถ้าหายนี่ก็คือชิบหายหมดเลย เราก็ต้องใส่นะ ขันน็อตเข้าไป นี่ เราทำการขันน็อตขัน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 มันเข้าไป ขันให้มันแน่นๆนะ มาแน่นได้ที่แล้ว ทีนี้แหละ เราก็จะมาทดสอบกันนะครับว่าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยมันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียว โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราลง Windows เลยนะ โอเค ก็สรุปไม่ได้ลง Windows นะครับ แต่เราก็ทำการเปิดเปิด Windows แทนนะครับ ก็ ขอไปด้วยที่ไม่ได้อัดคลิปตอนลง Windows นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการเปิดตอนลง Windows แทนนะครับ ก็เสียงรถเสียงอะไรก็เยอะหน่อยนะครับ คือผมไม่มีวิธีแก้แล้วครับ คือผมก็ต้องพากย์ทั้งๆแบบนี้แหละครับ นี่ติดแล้วนะครับ ก็รอกันไปนะครับ ยาวๆเลยท่านผู้ชม อาจจะนาน หรือไม่นานก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆคือหลังจากที่ผมใช้มาเนี่ยก็ความ ความไวของมันเนี่ยคือไวกว่าแรกๆเยอะเลยนะครับ คือคลิปมันก็ ผ่านไปประมาณ สองสาม นาทีอะ เพราะว่าผมเพิ่งดาวน์โหลดแล้วก็ทำอะไรต่างๆนะ ก็ลองที่วนไปเนี่ยมันก็จะจอดับแบบนี้นะ แล้วก็ ขึ้นหน้า Windows ขึ้นมานะแต่มันก็จะขึ้นแล้วแหละเนี่ยขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็ กี่นาทีได้ล่ะ ตอนนี้ก็น่าจะหนึ่งนาทีแล้วนะครับ หนึ่งนาทีเปิด Windows ถามว่านานไหม ก็ สำหรับผมคือรับได้นะ คือไม่ได้นานมาก คือบางคนก็ แล้วแต่เลยครับ บางคนต้องการ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิ แต่ผม คือนี่ผมติดตั้ง เอส เอส ดี เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เสร็จแล้วนะ หน้า Windows ประมาณหนึ่งนาที ยี่สิบ วินะ ก็ไม่รู้นะทำไม แต่ก็เร็วใช้ได้ โอเค เร็วกว่าตอนแรกที่เปิด เปิดเสร็จประมาณ สาม นาทีนะ อันนี้เปิดเสร็จ หนึ่ง นาที โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาตั้งฮาร์ดดิสก์ เอ้ย เอส เอส ดี เฉยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ